เออเห็นไหมบอกสอข้อกับไปได้ได้บาท ไปเอามันบนแล้วอยู่ตารางเคลื่อนบนเนี่ยบัดนี้ ไปส่งไฟมันที่นี่ เห็นไหมล่ะความเดือดร้อน
มาขอข้างเฮือนอีก
เออ แล้วอีกได้บัดนี้ บักออคางเคลื่อนก็ช่วยหมาอีกนั่นน่ะช่วยหมาอีกนั่นน่ะ เอามันไปสอบบัดนี้ไปถามเจ้าท่าแท็กซี่แล้วบัดนี้ เห็นบ่บัดนี้ อ่าใครพูดไม่แมวครับใครทำมาหาเด็กกับใครเอาใครมาหากินใครครับ
คอมเมนต์ให้ชัดเจนนะคะ
ฮะ คอมเมนต์ให้ชัดเจนนะครับนะผมไม่ได้ด่านะผมพูดตามเหตุตามผลนะนี่
โดนด่าฟรีได้
อ่าคอมเมนต์มาใหม่ได้ครับคอมเมนต์มาใหม่ได้ผมไม่ได้ด่านะครับผมอธิบายให้ฟังผมไม่ได้ด่าโคตรพ่อโคตรแม่เหมือนบักหัวลูกนิมิตนะ อ่า ในเมื่อคุณไม่ได้ด่าผม คุณบอกว่าอะไร อย่ามาพูดไปแมวแบบนี้ อย่ามาหาเด็กหากินแบบนี้ครับพูดเขามาหาเด็กหากินมันไม่ใช่ครับ นะ เอาผมก็มาพูดให้ฟังเนาะ ก็เราอยู่ในพื้นที่คุณรู้จักมันน้อยไปแล้ว รู้จักมันน้อยไปแล้วเจ้าบัดยุนีตีบ้า หรือยังไงเบ้ามาหนู อืมใช่ไหมล่ะ ขนาดพ่อแม่มันก็ยังด่านี่นั่นน่ะ ขนาดพ่อแม่มันยังด่าเลย ไอ้ลูกพ่อแม่ไม่สั่งสอนมึงจะไปว่าอย่างแต่พ่อแม่มึงไอ้คนมาด่าพ่อแม่มึงอันนั้นล่ะ ว่าไอ้ลูกพ่อแม่ไม่สั่งสอน จะไปเบ้าสิใช่พ่อแม่อะคือไม่พูดถึงตัวมันถ้ามันเลวนั่น มึงจะมาโทษพ่อแม่มึงทำไม ใช่ไหมล่ะ เอาพ่อแม่มาเกี่ยวทำไมล่ะ เออถ้ามึงไปทะเลาะกับมันมึงก็ด่าแต่มันคนเดียว อืม <coughs> อะไรนี่ หมู่บ้านโสภก็ได้กินกับเขากินอะไรครับ อ่ากินอะไรครับคุณดาว เออ อืม คุณดาวค่ายเพลงสตูดิโอหนึ่ง หมู่บ้านโสภ ก็ได้กินกับเขาอยู่ฮะกินอะไรครับ กินอะไรครับฮะ หมู่บ้านโสภก็ได้กินกับเขาอยู่กินอะไรครับ ฮะกินอะไร กินข้าวนั่นเหรอครับ โอ้ยขนาดแม่มันยังได้นบกินเลยอ่า แม่อันลูกเอ้ยแม่กินน้ำแน่กระสอบนึงก็เอาดอก เขาผ้ากลางมันเป็นอะไรลูกเอ้ยแม่กินน้ำแน่ให้แม่นบก็นบให้แม่กราบก็กราบลูกเอ้ยเอาซากกระสอบนึงนะข้าขอ ข้าขอเอาซากกระสอบนึงนั่นนะ เออพี่น้องเอ้ยตัวในนบกิน คนหาหยังครับ กว่าพ่อแม่มึงจะเลี้ยงมาโตนี่มดเขาจักปั้นมึงนี่ มดเขาจักเล่า เออ อะไรครับชาวบ้านกับสภก็ได้กินอยู่กินอะไรครับฮะ กินอะไรครับ กินอะไร กินอะไรครับชาวบ้านกับสภได้กินอะไรฮะ
ขนาดน้ำน้ำที่เขามาบริจาคมันยังบอกว่ามันเป็นคนจ่ายเลยค่ะ
หืม เออ เขานำเขามาบริจาคมาแต่อะไร มาแต่เทศบาลมาแต่ คนมาช่วย
เจ้าของโรงน้ำ
มาแต่โรงน้ำเจ้าของโรงน้ำกับมาซอย อันโรงนายกบางยานี่ก็นี่มาซอยได้นั่นน่ะ ไม่ว่าจะเป็นทางจังหวัดทางอำเภอ น้ำแข็งกับน้ำเมดมือละพันแปดครับ ค่าน้ำแข็งเบิดมือละสี่ร้อย กว่าหอนงานแต่งครับงานแต่งเขานั่งกินอย่างเดียวเลย
จ่ายเขาใส่สามเดือน สี่เดือน
ใจสามเดือนครับเบิดตจักแสนบัดนี้ ก็กินข้าวนั่นแหละกินทั้งหมู่บ้านเลยหมู่บ้านนี้ไม่มีใครจริงใจกับใครเลยฮะ
กินข้าวจักเม็ดโอ
กินข้าว้นั่นแหละ
ยบ่ได้กินบ่ได้เห็นข้าวน้ำจักเม็ดเด้อ
ข้าวอยู่ใสครับข้าวอยู่ใส ข้าวอยู่ใส
ไปลงสีใหญ่เลยนะคะข้าวนะ
ฮะ อ๋อก็กินข้าวนั่นแหละกินทั้งสองบ้านเลยหมู่บ้านนี้ไม่มีใครจริงใจกับใคร กินข้าวกับใครครับก็กินเฮือนไผ่เฮือนมันนี่ล่ะ คือว่าเขาลงรถก็คือเอาขึ้นรถลงไปขายลงสีใหญ่เลยนะเขาอันนั้นก็ได้ กินกับใครครับ โอ้เจ็ดเดือนหมดหมดสามแสนครับพี่น้องเอ้ยหมดมือละพันแปด
มีเงินจ่ายแท้
โอ้ยครับพี่น้อง เอฟ ซี โอ้ยตายแล้วว่าเพื่อนบัตรติดป้ายบ้านนี้ไม่ต้อนรับนะพัดว่าพี่น้องเอ้ยเฮ็ดกงไว้เพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดกงนี่นะคะ เขามาหาแต่ละแต่ละวันแต่ละวันค่ะไม่ต่ำกว่าห้าสิบคนค่ะ บางคนนั่งรถตู้มาเราเคี้ยวข้าวอยู่นะคะนะก็ยังมาขอถ่ายรูปกับเราค่ะท่านั้นท่านี้ค่ะ เอฟ ซี นะแล้วก็ทำกรงนะคะเหมือนบ้าน ป้าสางเขียวเลยค่ะ เหมือนสวนสัตว์เห็นไหมคะ เอฟ ซี ใช่ไหมเออจริงๆค่ะนะมันเป็นแบบนั้นจริงๆนะ ตอนนั้นเรารู้สึกว่าเราเสียใจค่ะที่ตุ๊กตุ๊กตาเราเสียค่ะนะ เราจะไม่เราไม่มีอารมณ์ที่ ยิ้มแย้มค่ะนะ อืม เราเข้าใจค่ะตอนนั้นค่ะ อืมถ้าไม่เป็นเหมือนหนูเขาไม่รู้หรอกค่ะ เอฟ ซี นะ เข้าใจนะใช่ไหมเพิ่นว่าโอ้ยพี่น้อง เอฟ ซี ก็เยื่องฟาตีนใช่นี่ อ่านะ เออนะพี่ดำรง ช่างตั้มกระเลิงครับอะไรนี่ <laughs> หมู่บ้านนี้สมควรอยู่ในในอะไรนี่ ในโลกเพราะว่าเป็นหมู่บ้านที่สวยงามอะไรนี่ฮะหมู่บ้านนี้สมควรอยู่ในโหล เพราะเป็นหมู่บ้านที่สวยงาม <laughs> จะอยู่ในไสกะยาอ่ะมันอยู่ผู้เดียวมันโลด <laughs> มันจะอยู่ใส่กะยาหัวมันดอก <laughs> พวกอ่ะมันไปอยู่ดาววีน้ำเจ้าผู้เด้อนะมันไปอยู่ดาวอังคารผู้เด้อ <laughs> อ่านะครับพี่น้อง เอฟ ซี <laughs> มันเป็นตาสั้นเด้อนะครับนะ
นี่แหละค่ะนะ อืม เมื่อก่อนค่ะ คนก็มานะขอถ่ายรูปกับเราค่ะ นะ อืม
เขียนป้ายไว้แล้ว
บ้านนี้ไม่ต้อนรับค่ะ บ้านนี้ไม่ต้อนรับค่ะ
ก็เข้าไปหาไปถ่ายรูปไปให้กำลังใจไปไหว้ เอฟ ซี อีกแบบนี้ โอ้ย แต่แม่นโลกสวยเนาะสดตีนอ่าอันนี้แหละครับ
วันวันหนึ่งไม่รู้มากี่คนค่ะ นะ มาเต็มรถตู้ค่ะ ก็มีค่ะ ไม่ต่ำกว่าห้าสิบคนค่ะ เรากำลังทานข้าวค่ะ ก็จะมาขอถ่ายรูปกับเราค่ะ นะ มาขอถ่ายรูปกับเราค่ะเออเราเคี้ยวข้าวคุณยังถ่ายรูปค่ะ จะให้เรายิ้มแบบไหนคะ ก็เพราะเราเสียใจค่ะ นะ ยังเสียใจไม่เซาเลยค่ะ เข้าใจไหม เอฟ ซี ใช่ไหม
โอ้ย ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็เสียใจคักเสียใจแน่แต่เนาะอันมือเขาเข็นเกิบแล้วก็บ่ขึ้นไปอีห่าตับมึง มึงนั่งตีแตดหายใจทั้งแตดอยู่เนาะมึง แต่แม่นคักเนาะมึงเออขนาดเขาเห็นเกิบแล้วก็บ่ได้กระตือรือร้นเซ้ยพี่น้อง เอฟ ซี เรื่องราวได้ปะนี่เออนะ <laughs> ไปสิไปกินน้ำมันเออไปสิไปกินน้ำหัวมันเขาน่ะมันมันมาเขามามันก็ขายลงสีใหญ่บ่แล้วมันจะไว้เฮ็ดหยังอ่าเมียนเมาใส่ถุงส่งบ่แล้ว <laughs> ขนาดเสียใจยังมีอารมณ์กินข้าว <laughs>